สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็อยู่สักประมาณนะฮะสิบ สิบกว่าแท่งก็อยู่สักประมาณ แปดพัน จุดนะฮะยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับ เมื่อวันก่อนนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งแต่ยังคงเกาะนะครับ เส้นแนวจิตวิทยาหลักเส้นสีแดงของเรานะฮะผลปรากฏว่าก็ยังไปไหนได้ไม่ไกลนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนะครับ แต่จะต้องดูก่อนว่าเขาสามารถยืนเหนือเส้นแนวจิตวิทยาได้หรือไม่นะครับทำให้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เราวิเคราะห์กันมานะครับ ตรงนี้นะครับทำซุปเปอร์ทิ้งไว้เราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาจะต้องเบรกชุดนี้หรือว่าติดแนว resistance เดิมตรงนี้ให้ทะลุขึ้นไปก่อนนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะแต่ตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่ก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับมีอาจจะมีการพักเบรกบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่จะจบรอบสักเท่าไหร่นะครับแต่ทำไมกราฟยังคงอยู่บริเวณนี้ก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับเหมารวมเลยแล้วมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับขอพักตัวอยู่ในแนวเส้นจิตวิทยานี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่ปัจจุบันนะครับเขาอยู่ในกรอบนะฮะที่เรียกว่า demand zone นะครับก็อยู่สักประมาณ สี่ถึงห้าพัน จุดนะฮะใครเทรดใน time frame นี้ก็วาง money management กันสักนิดหนึ่งนะฮะเมื่อในระยะไกลนะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของแท่งนะฮะก็จะเป็นแท่งสั้นๆป้อมๆเล็กๆเท่านั้นนะครับก็คือตลาดยังไม่มีปริมาณการซื้อขายที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับเมื่อวันก่อนแล้วก็วิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้แหละนะครับเขายังไปไหนได้ไม่ไกลนะครับผลปรากฏว่าเกือบทั้งวีคเลยนะครับยังไม่ไปไหนไกลเลยนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอย่อตัวลงได้อีกนิดนึงแต่เปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้สรุปแน่ก็คือไปไหนได้ไม่ไกลนะยังคงอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่ของสองวีคที่ผ่านมานะครับก็อยู่สักประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน จุดนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้โมเมนตัมชัดเจนมากนะครับอยู่กับศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับเขาอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ชัดเจนนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟทุกคนเรียนไปแล้วนะครับก็คือหากเป็น pattern trend ขาขึ้นจะเกิดการพักตัวเรียกว่า demand effective นะครับแล้วหากเขาจะเดินทางเขาจะต้องทำรูปแบบของกราฟที่ถูกต้องก่อนนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงเหมือนกันนะครับแรงซื้อแรงขายก็ยังทรงๆอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้เช้านี้นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วอยู่สักประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย จุดอันนี้แทบจะไม่เดินทางเลยนะครับเมื่อวันศุกร์นะครับเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้อยู่แล้วนะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงแต่นะฮะเรื่องของ ปัจจัยที่เป็น action market นะครับก็ยังส่งเสริมทำให้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟยังคงยืนอยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงของเราแล้วก็ยังคงไปไหนได้ไม่ไกลนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับแต่โทษทีนะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าเขาติดเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงหลักของเราเลยทีเดียวนะครับก็ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับก็เป็นการจบรอบสัญญาณหรือว่าต่อจากนี้จะเป็นช่วงของ panic เท่านั้นนะครับยังไม่ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่แข็งแรงสักเท่าไหร่นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะครับเป็นหลุมเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกมากกว่านะครับเป็นอ่า supply ครับโทษทีนะเป็น demand effect ของชุดนี้มากกว่านะครับ demand effect ชุดนี้ของอยู่บริเวณนี้นะครับของเมื่อวสองวันที่ผ่านมาของ week ที่แล้วนะครับก็เดินเดินไปสักเกือบเกือบ สองพัน จุดนะครับก็อาจจะมีเอฟเฟกบ้างนะครับเพราะว่ายังคงติดแนวเส้นวิทยาเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับเช้านี้นะฮะแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแต่แต่ตอนนี้นะฮะอาจจะลดลงมาบ้างน่าจะด้วงด้วยนะครับเส้นแนวอ่า แนวจิตวิทยาเดิมนะครับอาจจะมีการเปิด position แล้วก็มีการปิด position เล็กๆนะครับหน้าของนักลงทุนระยะใกล้หรือว่าเป็นกลุ่มของที่ใช้นะฮะ อี เอ นะครับอาจจะมีการเคลียร์ position บ้างนะครับมีการปิดเปิดเร็วๆนะฮะเรียนไปแล้วนะครับลักษณะของเทรดเดอร์นะครับนั้นน่าจะเป็นอ่าเอฟเฟกของเทรดเดอร์กลุ่มที่สามนะครับนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่ที่เป็น sideway นะครับยังคงทรงๆอยู่ในโซนที่เรียกว่า demand zone อยู่สักประมาณพันกว่าจุดจากราคาปัจจุบันนะครับนะฮะหากราคาปัจจุบันนะครับลงมาต่ำกว่านะครับพันพันกว่าจุดเหมือนกันเนาะนะฮะสักประมาณ พันสี่ พันห้าร้อย นะครับก็จะกลายเป็นอ่า เอส แอล Zone ไปนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับยืนเหนือได้นะครับก็พันพันกว่าจุดนะฮะเอาเต็มที่ก็ พันสามร้อย จุดนะฮะก็เลยขึ้นไปก็จะกลายเป็น ที พี Zone ณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันจากราคาปัจจุบันนะครับอยู่สักประมาณพันจุดจะเป็นโซนคาดการณ์นะครับถือเรียกว่า demand zone นะครับแบบนี้นะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณตรงนี้นะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลนะครับส่วนใครที่ใช้เทคนิคนะครับเรื่องของค่าเฉลี่ยลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็น follow trend นะครับตอนนี้ก็น่าจะมีรอแท่งนี้จบน่าจะมีออเดอร์กันแล้วนะครับนะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับ สุดท้ายนะครับ อะโทษทีนะฮะลืมอีกแล้วนะครับเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินในวีคนี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินในวีคนี้ส่วนใหญ่นะครับตอนนี้นะจะเป็นตัวเลขนะครับที่เป็นตัวเลขหมวดที่หนึ่งเนาะหรือตัวเลข เศรษฐกิจนะฮะตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนะครับผลการคาดการณ์ของตลาดภายในวีคนี้นะครับยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะครับก็เกี่ยวเนื่องสมการทองคำของเรานั้นนั้นราคาทองคำนะครับก็มีสิทธิ์นะหรือว่ามีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้ตามเทคนิคที่เรามีด้วยนะครับตอนนี้ทางเทคนิคของเรานะครับก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า demand zone คือโซนคาดการณ์ที่จะ buy นั่นเองนะครับดังนั้นนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับหาสัญญาณที่ตัวเอง เข้าใจนะครับนะฮะแล้วก็มองดูว่ามีโอกาสที่จะอยู่ในโซน demand zone หรือไม่แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ